ไก่นึ่งสมุนไพรสูตรของแม่นะครับ
เดี๋ยวจะใส่เครื่องปั่นเลยวันนี้ไวดีวันนี้แซ่บแน่ค่ะ เครื่องเทศของเราแน่นๆเลยนะคะ ว้าว
เสร็จของแท้แล้วครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกหนึ่งเช้าเช่นเคยตามเดิม
ค่ะ เจอกันอีกหนึ่งเช้านะคะ
นี่
วันนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
อืม อืม
เมื่อเมื่อวานนี้เย็นมาก วันนี้เย็นไม่ค่อยเย็น วันนี้พอดีพอดีนะ
<laughs> วันนี้สบายสบาย
ค่ะ
นี่วันนี้ของเต็มโต๊ะเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
น่าจะเป็นแนวแบบ อะไรที่เป็นโขกๆตำๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีเครื่องปั่นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณยายจะไม่ตำนะคะ
ทำอะไรกินนะแม่
วันนี้คุณยายจะทำไก่นึ่งสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ
อืมไก่นึ่งสมุนไพร
ค่ะ เครื่องนึ่งของคุณยายเยอะเลยนะคะ วันนี้
อืม
จะมีนี่นะคะ น่องไก่ใช้น่องไก่นะคะ
อืม วันนี้ใช้เป็นน่องไก่เพราะแม่ดูบ้างๆหน่อยนะครับ
ค่ะ เจ็ดน่อง บ้างบ้างด้วยนะคะท่านผู้ชมเวลาเราเราเค้าเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรเงี้ย มันจะได้เข้าเนื้อนะคะ บ้างหน่อยๆ เครื่องเทศของเราก็จะมีข่าหนึ่งแง่งตะไคร้สองต้น กระเทียมหนึ่งหัว หอมแดงสามหัวนะคะ แล้วก็จะมีพริกนี่ค่ะ แดงกินดานะคะ มีรากผักชี มีใบมะกรูด
อืม
ท่านผู้ชมแล้วแต่ชอบนะคะ ความเผ็ดนะคะนี่นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีเกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอมสองต้น ต้นมะขีหนึ่งต้น แล้วก็มี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีกนะคะ อันนี้สำหรับไว้โรยหน้านะคะ
อืม
อันนี้ไว้สำหรับเครื่องเทศปั่นนะคะ มาค่ะ
อืม
เราจะมาปั่นกันเลยนะคะ วันนี้คุณยายจะไม่ตำนะคะ คุณยายจะใส่เครื่องปั่นเลยวันนี้ไวดี
สบายๆนะครับ
นี่ค่ะ
เครื่องปั่นนี้นะครับคุณผู้ชมอึดถึกทนครับ ลองหามาใช้กันดูนะครับ ของฮัฟฟาเล่นี่นะครับ
นี่นะคะ
ผมใส่ลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ
อ่า มาค่ะ
<laughs> ลุยกันเลยครับ
อืม
เนี่ยเสียงเงียบด้วยนะแม่
ค่ะ เสียง เสียงไม่ค่อยดัง ถ้าเป็นอีกอัน อันเล็กของแม่ดังมาก
อืม นี่
นี่นะคะ เราจะเอาประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ
อืม เอาแบบพอดีพอดี
ค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายเอาไก่ลงนี่เลยนะคะ
อืม ไก่ลงนี่เลยครับ
เครื่องเทศของเรา
แล้วก็ เครื่องที่เราปั่นไว้นะครับ
ค่ะ
ลงได้เลย
ค่ะวันนี้แซ่บแน่ค่ะเครื่องเทศของเราแน่นๆเลยนะคะ
อืม นั่นจริงครับ เนี่ยครับ ตอนนี้แม่ก็อุ่นไฟไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะครับ
ค่ะ มาค่ะ อยากจะปรุงรสเลยนะคะ
ปรุงรสกันเลยครับ
น้ำตาลค่ะ น้ำปลานะคะ
อืม
ผงปรุงรสค่ะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะคะนี่ค่ะ
แน่นสมุนไพรมากครับคุณผู้ชม
ค่ะ แซ่บๆเลยนะคะเมนูนี้ เดี๋ยวคุณยายใส่เกลือนิดหน่อยเพราะเรามีน้ำปลาแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วนะคะไอ้น้ำมันหอยแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ
ผงปรุงรส เขาเลยครับ
ค่ะ แต่ทำแบบนี้ต้องเอารสจัดๆค่ะ
อืม
ถึงจะสะใจนะคะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็น เมนูที่แบบว่าทำเครื่องสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยมีเครื่องปั่นมันง่าย
ค่ะ ง่ายค่ะไม่ต้องไปมัวโขกนะคะ เราบั้งแล้วเราก็เนี่ยเอาเครื่อง ปรุงที่เรา หมักไว้เราก็ทาทาเข้าไปเลยค่ะเวลาเราเอาไปนึ่งเขาจะ ซึมเข้าข้างใน
อืมตอนนี้ก็หอมสมุนไพรขึ้นมาเลยครับ
หอมมากค่ะ
แต่บางเมนูที่แบบ น้ำพริกอะไรเงี้ยที่ต้องใช้ความหอมของครกมันก็แทนกันไม่ได้นะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อย่างน้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยเราเราปั่นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่อร่อย
อืม
แม่เคยแล้วลองปั่นดูแล้วมันไม่อร่อย มันแหลกเกินไปใช่
สู้สู้เรา สู้เราต่ำไม่ได้
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
อืมเหมาะมากเลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณยายจะไปใส่นี่นะคะ
หอมสมุนไพร
เดี๋ยวคุณยายใส่นี่เลย นี่ค่ะ
อันนี้ก็เมนูง่ายๆอีกแล้วครับ ง่ายถ้ามีเครื่องปั่น
ค่ะฮ่า นี่นะคะ หกน่องจุก
<laughs> หกน่องจุก
ๆนี่ค่ะ
ๆอืม
นะคะ
โอ้โหแน่นจริงครับแน่นสมุนไพร
นี่ค่ะ
น่ากินมากครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลงซึ้งนึ่งกันเลยค่ะนี่ค่ะ
และต้องนึ่งนึ่งไว้สักพักเลยครับ
อืมนี่เราเปิดเลยนะคะ
น่าจะประมาณยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืม ปิดไว้ก่อนนะคะ
แล้วอันนี้เราใส่ตอนไหนแม่
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราไว้ให้เขาสุกก่อนแล้วเราก็ค่อยโรยโรยแล้วเราก็นึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
นึ่งสักแป๊บอืม
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวยี่สิบนาที
ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
ครับ ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ มาครับยี่สิบห้านาทีผ่านไปครับคุณผู้ชมมาดูกัน
นี่ค่ะว้าว
อืม โอ้
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ
อืมน่าจะน่าจะสุกแล้วนะแม่ดูกระดูกตัวนี้นะครับ
สุกแล้วค่ะ อืม
ร่อนออกมาแล้วครับคุณผู้ชม
ร่อนเลยนะ ร่อนเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่
เพิ่มความหอม
ค่ะต้นหอมผักชีโรยไปเลยนะคะนี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ เพิ่มความหอมนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะปิดไว้อีกสักแป๊บเดียวนะคะ
ครับนะครับผ่านไปอีกสองนาทีครับ
มาค่ะ ว้า
เสร็จของแท้แล้วครับคุณผู้ชม
ว นี่ค่ะ
นี
หอม
่
คุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
ปิดแก๊สเสร็จเลยครับผม
มาค่ะ
เราจะกินแบบนี้เลยหรือว่าเราจะ
เดี๋ยวเราใส่จานนี้ค่ะ
ใส่จานเนาะ
ค่ะคุณยายตักใส่จานแล้วนะคะนี่ค่ะว้าว
อืมสวยๆเลยครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ วันนี้ทั้งหมดหกชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ หกชีวิตพอดีนะคะ
<laughs> อืม กินพอดีกัน นี่ หอมสมุนไพรของแท้เลยนะครับนี่
หอมมากเลยค่ะ
น่ากิน มีน้ำหอมๆด้วยนะครับ น้ำราดอีกทีครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไก่นึ่งสมุนไพรสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมเลยครับคุณผู้ชม
ว้าวคุณยายชิมน้ำก่อนนะคะ
อ่ะลุยกันเลยครับ
นี่ นี่ค่ะคุณยายชิมน้ำก่อนค่ะ
น้ำก็หอมนะครับแล้วหอมสมุนไพรตึงเข้าจมูกเลยนะครับ
หอม หอมสมุนไพรมากเลยนะคะ
อืม
อร่อยค่ะ
หอม
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหวานหวานนิดๆหอมใบมะกรูดนะคะ
แบบนี้นี่เราไม่ต้องจิ้มกับอะไรเลยเนาะแม่เนาะ
หอม ไม่ต้องจิ้มเลยค่ะ
มันทรงเครื่องอยู่แล้วนะครับ
นี่นะคะ อืมไก่ของเราก็สุกนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ
อืมอืมอืมไก่สุกแล้วครับ
นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะ
ยี่สิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะคุณยายจะลองชิมเนื้อไก่ก่อนนะคะ อร่อย
ผมน้ำลายไหล
กินพร้อมน้ำนะคะอร่อยมากนี่ค่ะ นี่นะคะ
อืม
อืม น้ำสมุนไพรเข้าเนื้อไก่ฉ่ำมากอะค่ะ อร่อยนะคะ
อืม
เนี่ย
สีสันหน้าตาเหมาะไหมครับ อืม
อร่อยค่ะ
โอ้ยมาชิมกันเลยครับ อยากชิมน้ำแล้ว
ไก่เนื้อฉ่ำๆเลย
มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับ อืมวันนี้
อร่อยค่ะ สุดยอด
เฮ้ยแต่น้ำหอมจริงนะครับ
หอม
น้ำหอมมาก ผมชิมน้ำก่อนเลย
เนื้อไก่ก็สุกนะคะ ฉ่ำๆเลยเนี่ย
โอ้โห เหมือนภาพที่คิดไว้เลย
<laughs> ฉ่ำเลยใช่ไหม
ฉ่ำเข้มข้นนะครับ หอมสมุนไพรแน่นเครื่องมาก
คุณยายชอบน้ำนะคะ ซดน้ำร้อนๆนี่ค่ะ
อืม อร่อยมาก
อือหือ
นะครับ อือหือ
เนื้อไก่เราก็ สุกหมดนะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะ
รู้สึกถึงว่าเขาเข้าเครื่องมากเลยนะครับ
ค่ะ
อืม อร่อยมาก นึ่งยี่สิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ผมจับเวลาไว้ให้
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปทำตามได้เลยนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ แต่ท่านผู้ชมชอบรสไหน ท่านผู้ชมก็ปรุงมาเลยค่ะ
อืม อย่างเช่นบางบ้านชอบแบบเพิ่มกะปิ
ใช่
หรือจะ ใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้นหน่อยให้สีสวย
ก็ว่ากันไป
ค่ะ คุณยายชอบแบบนี้นะคะ กลัว คุณยายไม่ ไม่ ไม่ใช่ชอบแบบนี้นะคะ คุณยายแบบมีอะไรในตู้เย็นคุณยายก็ใส่
อืมแต่อร่อยเลยครับแม่
แต่อร่อยนะคะ ทำ ฝีมือเราเองทำยังไงก็อร่อยค่ะ
ถ้าเป็นบ้านผมสมัยก่อนนะแม่
อืม
จะสมัยที่อยู่บ้านเก่าอยู่กับพ่อกับแม่นะ
ใช่ใช่
เขาจะปั้นข้าวเหนียวเลย ก็จ้ำน้ำแล้วกินก่อนแล้วก็ค่อยตักอันนี้กิน
อืม <laughs> ถ้าเป็นบ้านแม่ก็ตักราดเลย เพราะว่าบ้านแม่กินข้าวสวย
<laughs> อืมวัฒนธรรมการกินแต่ละที่นะครับ
ค่ะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
แต่อันนี้อร่อยจริงๆนะคะ
โอ้ยอร่อยดีครับคุณผู้ชม
กินกับข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยนะ
เนี่ย ข้าวสวยร้อนๆอืม
เพราะว่าสมุนไพรกับเครื่อง เครื่องเทศอะ เครื่องสมุนไพรมันเยอะมากเลย แล้วก็หอมตะไคร้ กับใบมะกรูดนี่โดดมากเลยนะคะ ตะไคร้
น้ำเข้มข้นมากเลยครับ
ค่ะ อร่อยค่ะ
ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม ผมกับแม่เนี่ยก็อยากให้ คุณผู้ชมนะครับ เวลาดูคลิปเราแล้วก็
ค่ะ
อยากให้ลองทำบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแบบ
อร่อย
เราจะได้รับรู้รสชาติคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ถ้ายังทำแล้ว ถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
อืม ผมกับแม่ก็มองคุณผู้ชมเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้เดียวกันนะครับเราพยายามสร้างสังคมให้น่าอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองไปทำกันดู
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้
อร่อย อร่อย ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมยายกับลูกมาตลอด วันนี้ ไก่นึ่งสมุนไพรของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราจนจบนะครับ เป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ